โรงเรียนบ้านโคนผง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม โรงเรียนบ้านโคนผง ตั้งอยู่ที่ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ทำการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้า คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวฐิติกาญจน์ แก้วดวงตา โครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย โรงเรียนบ้านโคนผง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ชื่อโครงการ โครงการส่งเสริมการอ่านการเขียนภาษาไทย ลักษณะโครงการ โครงการใหม่ หน่วยงานที่รับผิดชอบ โรงเรียนบ้านโคนผง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวคำหล้า พรมศรีจันทร์ ระยะเวลาดำเนินโครงการ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาและความสำคัญ การอ่านเป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้ และการพัฒนาชีวิตสู่ความสำเร็จ เพราะการอ่านจะนำมาซึ่งความรู้และส่งเสริมให้เกิดการคิดวิเคราะห์ มีจิตวิญญาณแยกแยะ และประยุกต์ใช้ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต พร้อมทั้งสามารถถ่ายทอดสื่อสารความรู้ความคิดให้ผู้อื่นทราบและเข้าใจได้ดี ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากผู้เรียนบกพร่องหรือขาดความสามารถในการอ่านออก อ่านได้ อ่านคล่อง และอ่านรู้เรื่อง จะส่งผลให้การเรียนรู้ไม่อาจก้าวหน้าได้ และอาจประสบความยากลำบากในการดำรงชีวิต จึงเป็นหน้าที่ของครูผู้สอนที่จะต้องพัฒนาความสามารถในการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการสื่อสารให้แก่ผู้เรียน
กลิ่ม กอการ กลอุบาย กลัวให้ถูกท่า กล้าให้ถูกที่ ดีให้ถูกทาง กล่าวหา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยสลาก กวัดแกว่ง
สอง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์ สอง เพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านและพัฒนาด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ในขั้นสูงต่อไป สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะภาษาไทยเต็มตามศักยภาพ สี่ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่านการเขียนตามหลักสูตรได้ เป้าหมาย ระบุทั้งเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณ เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวน สี่สิบเจ็ด คนอ่านออกเขียนได้ เชิงคุณภาพ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ นักเรียนมีทักษะในการอ่านเขียนตามหลักสูตรที่กำหนด กิจกรรม พี ดี ซี เอ พี Plan ขั้นวางแผน ดี Do ขั้นดำเนินการ ซี Check ขั้นกำกับติดตาม เอ Action ขั้นนำข้อมูลไปใช้ งบประมาณในการดำเนินงานจำนวน เก้าพันห้าร้อย บาท หนึ่ง แบบฝึกหัดพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท สอง ผลิตสื่อนวัตกรรมที่ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง หก หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท กิจกรรมประเมินผล รายละเอียดค่าใช้จ่าย เอกสารสรุปประเมินผล หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อย บาท การวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดความสำเร็จ ร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคนผง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคนผง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก อ่านออกเขียนได้ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีพัฒนาการด้านการอ่านการเขียนได้ดีขึ้น สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีทักษะการอ่านการเขียนที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านโคนผง ขอขอบคุณครับ